มาแล้วค่ะ ลองทำลาวให้ดูแล้วอีกนะ ลาวพัฒนาใหม่อีกนะคะ ตอนแรกว่าจะไปชุดเดียวกับลาวสตาร์ไม่คือ ไม่คือเนาะเราเอานี่ เพราะว่าเห็นว่า ศูนย์สองมาเหมือนกันไง ก็เลยว่าจะเอาชุดเดียวพอดูดูไปแล้วอ้าวทำไป อืม ไม่ดีกว่า มันงวดที่แล้วเนาะเอาชุดเดียวกันเห็นไหม ตายแงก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  นะคะ ก็ไม่แน่นะ <laughs> ลาวสตาร์อาจจะมาลาวพัฒนาก็ได้ <coughs> ขอโทษค่ะ คันคอมาก <coughs> นะคะ อ่ะชุดรวมของเราปังๆอีกเนาะ วันนี้โหสุดๆแล้ว สุดๆแล้ว วันนี้ปังสุดๆเลย สองเจ็ดเจ็ดสองมาสองรอบ โอ้ยไม่อยากเชื่อเลย <laughs> จิ้มไปแค่รอบเดียวใครจะไปรู้นะ แต่รูดได้หมดเลยนะคะ รูดหมดเลยทั้งสามน้อย สุดยอดเลย สามตัวแตก รอบสองค่ะ เพราะว่าไป สองเจ็ดเจ็ด คูณสาม นะคะ เข้ามาเจ็ดเจ็ดสองตัวเดิมเจ็ดสองไม่ตัด <laughs> เพราะเห็นมันออกแล้ว เมื่อวานก็ออกเนาะวันนี้ก็ออก โอ้ย มันเกินไปไง มันเกินไป เลยอะไรเจ็ดสองสองเจ็ดของเขาเนี่ย นะคะ สีชมพูรู้สึกสีม่วงเนาะ รู้สึกว่าจะ จะจะจางไปหน่อยเนาะ นะคะ ถ้าจะสีดำมันก็ อืมมันไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ เอาแต่สีดำทุกวันนะ หมึกเขาก็จะลบเหมือนกัน แต่อันนี้หมึกใหม่นะ แต่ไม่ มันก็เนาะ ตามสีของเขาเนาะ มันก็จืดๆชืดๆนะคะ อืม เอาเป็นว่าลุ้นประมาณนี้นะคะ แต่ส่วนเอตัวเล็กๆน้อยๆไม่รู้จะ นั่นเปล่า แต่ทำไว้แล้วนะ แต่ยังไม่ลง ไม่รู้จะลงไหวไหม ถ้าไม่ไหวก็เอาชุดรวมไปจิ้มเลยนะคะ เหมือนวันนี้ก็แตกนั่นนะ แต่ไม่ชอบนะบอกตรงไม่ชอบชุดรวมวันนี้ แต่ทำมาได้เงี้ย หมดปัญญาแล้วค่ะทำมาได้งี้จริง แต่กลัวหนึ่งเยอะนะพรุ่งนี้หนึ่งก็มา แต่ว่าน้อยกว่าเขาไป แต้มสองแต้มก็เลยไม่เอา เร็วออกหนึ่งนะ หนึ่งนะคะ หนึ่งที่มาคู่กับหกหนึ่งหก ตัดออก นะ ตอนแรกว่าจะให้ห้าประเด็น เพราะห้ากระเด็น ห้ากับสามแล้วพอกันเออห้ากับสามห้ากับสามกับหกพอกันเลยก็เลยตัดใจเอาสามกับหกเนาะ แต่ศูนย์นี่เด่นสุดแล้วล่ะ เด่นทุกวันศูนย์นะเห็นไหมก็มาทุกวันนะคะ ทิ้งเขาไม่ได้หรอก ถ้าทิ้งไปเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งยังไงก็ลงที่ศูนย์อยู่ดี เนาะ <laughs> เออ แปลกจังเลย อย่างว่าแหละ หวยหุ้นยังไงก็ต้องมีศูนย์ ก็มีรัฐบาลนั่นแหละศูนย์ไม่ค่อยมาเนาะ แต่งวดที่แล้วศูนย์บนศูนย์ล่างเลยนะ ถ้ามาก็มาแหมจัดเต็มเลยเนาะ เออ อ่ะ เอาเข้าไป เราก็ลุ้นประมาณนี้กันแล้วกันนะคะ ลาวพัฒนาลองดูอีกตั้งเนาะ ว่าจะมาไหม อืม ลุ้นเบาๆค่ะ เพราะไม่ค่อยได้ทำนะ ลาวพัฒนานะ นะคะ เอาเป็นว่าประมาณนี้กันแล้วกันนะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ